สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์วันนี้เราก็พาทุกคนทุกท่านยังอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ทุกคนอันนี้เราจะมาเนี่ยร้านแม่ กิมหงวนไหมไทยค่ะ ทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ผ้าไหมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวเราเข้าไปดูผ้าไหมกันเพราะวันนี้แม่กิมหงวนมีผ้าไหมมาเยอะเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะทุกคน นี่นะคะ ของแม่กิมหงวน แม่กิมหงวนก็เอาพ่อ
ตอน1,100ก็โอ้ยต้องบางมวยเอาหนึ่ง
นี่นะคะกำลังวางอยู่วันนี้ผ้าแม่มาเยอะเลยนะคะ ทุกคน
นี่เลยจะหกตา
ไหนนี่ก่อน นะคะ
100อันนี้มูลมาเปือน
ของผ้ามาเยอะเลยนะคะวันนี้นะคะ
110บวก2,000
เนี่ย ผ้ามาเต็มเลยนะคะทุกคนวันนี้
3,100 อันนี้มัน 1,600 คูณ3
นี่ไม่แพงนะทุกคน
1,800บวก310 7,900 160คูณ4
ผ้าแม่มาเยอะเลยวันนี้
6,400
มีลูกค้ามาเลือกผ้านะทุกคน
170 160คูณ4 6,400บวก2,000บวก1,100 9,500
แม่กิมหงวนนะคะทุกคน แม่กำลังยุ่งอยู่เดี๋ยวเราค่อยถ่ายกับแม่กัน นะคะกิมหงวนไหมไทยกิมหงวนไหมไทย
จ้าแม่กิมหวนไหมไทย
แม่กิมหงวนสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
รวยๆเฮงๆปังๆวันนี้
จ้าสวัสดี FC ทุกคนนะคะแม่กิมหวนไหมไทยมาแล้วไม่ได้มาหลายนัดนะ
ค่ะ ค่ะมาได้มาหลายนัดใช่ไหมคะ
จ้า
โอเคค่ะนะคะ
ไปธุระ
ก็มาได้นะคะวันนี้
จ้ามาเอาได้สวยๆราคาถูก
สวยๆราคาส่งเลยนะคะทุกคนนี่กำลังส่งออเดอร์ส่งให้ลูกค้าอยู่
อำเภอลำดวนหมู่2นะจ๊ะบ้านลำดวน
ค่ะ บ้านลำดวนหมู่2ค่ะอันนี้ก็จะมีลายโฮนะคะทุกคน
เขียนไลน์เด็ดมาโทรศัพท์ให้เขา
นะคะ นะทุกคนนะคะ
สวยๆจ้า
ก็จะใส่ให้เป็นถุงจัดชุดให้เลยนะคะ
ใส่ให้เป็นถุงเป็นนี่เลยงานแต่งเขาจะมาเอาห้าราคาพิเศษ
งานแต่ง ให้ราคาพิเศษเลยนะคะทุกคน ทั้งผ้าขาวม้าผ้านุ่งนะคะลายโฮลายธรรมชาติลายประยุกต์มีหมดนะคะทุกคน
จ้าสีธรรมชาติมีหมดเลยจ้า
สีธรรมชาติมีหมดเลยมาเลือกตรงนี้นะแม่กิมหงวนไหมไทยนะคะ
ใส่เบอร์โทรด้วย
เนี่ยแม่กิมหงวนไหมไทยนางจันศรีนินแก้วนะคะบ้านเลขที่18หมู่2ตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ add ไลน์ 280 8364 089 280 8364 add ไลน์กันได้เลยนะคะ ติดต่อกันได้เลยทางไลน์กันได้เลย แม่กิมหงวนไหมไทยนะคะ กิมหงวนผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อยู่ตรงตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ทุกคน
พันหนึ่งพันถูกแล้วจ้าลูก
มีอะไร
มีอะไรแถม
มีอะไรเป็นของชำร่วย
ไม่มีเลยของแถมนะลูก <laughs> มันของราคาแพงแถมถุง
มาจากไหนเนาะนี่
มาจากประโคนชัยเนาะ
มาจากประโคนชัย
มาจากประโคนชัยที่เคยขายไปขายประจำ
นะคะเมืองบุรีรัมย์ค่ะ โอ้โห ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆนะคะแม่ค้าไม่พอ
ลูกค้าจากบุรีรัมย์มากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
หาใหม่จ้า
ค่อยมาใหม่นะคะ ถูกใจมาใหม่นะ ยังไม่พอก็มาเพิ่มอีกได้นะคะ
มันเฮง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 
นะคะเฮงๆปังๆเลยนะคะ ของแม่
วันนี้ยายก็มาสาย
กิมหวนนะคะ ลูกค้ามาจาก
จะเดิมให้แล้ว
บุรีรัมย์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ รวยๆมั่งมีเงินทองนะลูกนะคะ นะคะทุกคนเนี่ย
แต่งงานเขาได้เยอะๆเงินช่วยเยอะๆ
<laughs> นะคะทุกคนมาจากประโคนชัยเห็นไหมคะ ลูกค้ามาจากไกลก็มานะคะ ไม่ใช่เฉพาะจากสุรินทร์นะ มาจาก บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลนะทุกคน
โยคอยมาชอบ
มามากมายนะคะ มาเลือกนะ ทั้งสีเคมี สีธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ เป็นผ้างามนะคะ ทุกคนเนี่ย
นั้น600คุณแม่ แต่ตะโกก็มี
นะคะ ท่านก็จะมาจะปั๊มมาเลือกได้เลย แม่กิมหวน
ใส่เงินก่อนเดี๋ยวเงินหาย
ไหมไทยนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ หายไปไหน2 อาทิตย์
ไปเล่นกับหลานเขามาฝึกงานที่ปากช่องแล้วเที่ยวเขาใหญ่
ไปเที่ยวเขาใหญ่ใช่ไหม
จ้า
เลยลืมตลาดผ้าไหมเลย
ลืมตลาดผ้าไหมเลย
โอ้ยเนาะมาค่ะ มานะคะ
พิเศษให้900ก็ขายแต่1,200นะลูก สีธรรมชาติ
นะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็มาได้เลยนะคะกิมหงวนไหมไทย
สวยสวย นี่ยังอยู่สองผืน
นะคะนี่เป็นผ้าทั้งผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ ดังไกลทั่วโลกนะทุกคนดังไกลทั่วโลกท่านสามารถที่จะมาเลือกได้นะคะถึงโอเปกเลยนะคะ ทุกคน
นั้น1,000
นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป
เจ้าเหมือนกันเอาไหม
เดี๋ยวเราดูอีกร้านหนึ่งนะคะ กับหลังแม่กิมหงวนแล้วก็แม่ชมนะคะ ติดกันเลยนะคะ มาประเดิมให้เลยใช่ไหมแม่วันนี้ โอ้โหสุดยอดเลยรับทรัพย์ไปขอให้แม่ยิงปังๆค่ะ
จ้าจ้าจ้า
คิดยังไงไม่รู้ให้ตะวันมาถ่ายเร็วนะวันนี้นะมาได้เห็นนะ ได้ผ้ามาเยอะด้วยวันนี้นะ คุณครูไม่ได้มาเหรอ
ก็ตามมาทีหลัง
ตามมาทีหลังนะคะ
จ้า
นึกว่าไปเป็น
เดี๋ยวตามไปทีหลัง
ไป
สงสัยเขาไปเอาหีบอะไรก่อนมั้งเลือกตั้งเป็นกรรมการ
หีบเลือกตั้งเขานะ นะคะทุกคนก็เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ เลือกตั้งด้วยนะคะ นะคะคุณแม่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วกัน
จ้าสาธุสาธุสมพรปากจ้า
เฮงๆปังๆนะคะแม่ ค่ะโอเคค่ะ รวยๆนะคะไปอีกร้านหนึ่งแม่สวัสดีค่ะ ค่ะโอเคค่ะเอารวยๆเฮงๆปังๆไหลมานะคะล็อก067นะคะอันนี้คุณแม่ก็ขยันมากเลยแล้วก็นั่งขายอยู่คนเดียวมันจะเป็นถึงว่าล็อกจะของแกจะเล็กนิดนึงนะแต่ว่าแม่ขายคนเดียวตลอดเลยนะคะเป็นถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะทุกคนแข็งแรงมากๆเลยอันนี้ก็ผ้าไหม ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ล็อก067กลุ่มวัดวิถีบ้านตาโต นะคะของแม่ชมคงทรัพย์นะคะ ก็เนี่ย สวยงามสีธรรมชาติ
ฉ่ำมากนะคะพี่การ
สวยงามนะคะทุกคน
นี่นะคะพี่การอยากดูเป็นแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
นี่นะคะ
มีทั้งงานผ้าสีธรรมชาติแล้วก็สีเคมีนะคะในหน้าไลฟ์ตอนนี้ก็จะเป็นงานสีธรรมชาติค่ะ
แต่แอดมินก็จะ ขายผ้าไหมเหมือนกันนะทุกคนเนาะต่อไปอ่ะแอดมินคงจะมาไล่ขายเหมือนกันแหละเดี๋ยวนี้ก่อน ให้ตั้งตัวตั้งต้นอะไรเสร็จกัน <laughs> จ้ะใช่ไหมโอเคค่ะทุกคนนะคะสนใจนะคะทักทางเพจแอดมินได้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะติดต่ออะไรให้นะทุกคนเนาะ นี่ก็คือร้านแม่ชมคงทรัพย์นะคะแม่กิมหงวนแล้วก็แม่ชม สวยๆนะคะผ้าไหม เดี๋ยวเอาให้ดูลายสายน้ำด้วย
เชิงช้างนะคะเทาเชิงช้าง
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ยกดอกพิเศษลีลาวดี นกยูงสีทอง
สวยงาม แม่เท่าไหร่เนี่ย
แต่ละแบบแต่ละลายก็จะ
ลายน้ำ
แตกต่างกันนะคะพี่ๆค่ะ
ฮะ นี่นะคะเห็นนะทุกคนสนใจนะคะนี่เป็นไรนะแม่เอาให้นางอยู่หน่อย แม่ได้ดูหน่อย โอเค
มาได้ดูเลยจ้าสวยมากเลยนี่
นะคะทุกคนสวยมากนะคะ
เป็นผ้ายกดอก
ผ้ายกดอก
หนาตึ๊บเลยนี่เห็นไหม
ลาตึบเลย
นี่มันมีหน้านางด้วย
ลายน้ำ มีหน้านางด้วยค่ะทุกคนโอ้โห
สวยมากนี่เห็นไหม
สวยไหมคะอันนี้ร้านแม่ชมคงทรัพย์นะคะ แม่อันนี้เท่าไหร่คะ
ไหน
อันนี้เท่าไหร่
ไหน
เนี่ยผืนเนี้ย
ทีนี้ มันเป็นผ้ายกดอกก็ เอาใจจะทนคืนได้
ทั้งสี่โอ้นะคะ2,550 บาทนะคะรวมส่งนะทุกคน 2,550 บาทนะคะเป็นผ้ายกดอกนะคะทุกคนอันนี้รวมส่งนะคะ 2,550 บาทนะทุกคนเนาะ โอเคค่ะนะคะสนใจทักแอดมินเลยนะคะทุกคนเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็คงจะขอตรงไลน์นะขอบคุณแม่ชมด้วยนะคะวันนี้ก็มาเยี่ยมชมร้านแม่ด้วยไม่ได้ทักแม่นานแล้วนะทักแต่ฝั่งนู้นเราเอาฝั่งนี้หน่อยฝั่งนู้นเชียร์บ่อยละ มาฝั่งนี้แล้วกันนะคะทุกคนค่ะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะคลิปทั้งสองร้านผ้าไหมแม่กิมหงวนไหมไทยแล้วก็แม่ชมคงทรัพย์ก็มาได้เลยอยู่ฝั่ง067ตรงนี้ฝั่งทิศใต้นะคะทุกคน นะคะก็ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณคุณแม่มากค่ะขอบคุณมากค่ะ